สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์อีกแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้เป็นรถที่การอยากรีวิวมากๆนะคะ เพราะว่านี่โลโก้มาเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Mercedes-Benz นะคะ GLA สองร้อย หนึ่งจุดหก Urban นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบหก กันเลยนะคะ แล้วคันที่การบอกว่าไมล์น้อยก็คือไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้สภาพสวยมากๆ สภาพป้ายแดงกันเลยดีกว่านะคะ และจะเป็นสีเทาสีที่ดูหรูหรามากๆนะคะ และสำหรับราคานะคะ การบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ประหยัดกว่าซื้อป้ายแดงไปกว่าเกือบ หนึ่ง ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ การต้องบอกเลยว่าได้ทั้งรถสวยสภาพดี แล้วโปรโมชั่นจัดเต็มขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะคันนี้ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟรีค่าโอน แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดยังมีประกันปหนึ่งถึงเดือนกันยายนปี หกห้า นี้เลยนะคะ แล้วก็ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ กันไปเลย โห รถสวย แล้วของแถมก็จัดเต็มแน่นอนนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ พิเศษไม่แพ้กัน เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อเดือนสูงสุดเอาไปเลยค่ะ เจ็ด ปี ดอกเบี้ยนะคะ ตะการต้องย้ำเลยว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ โอ้โห ลูกค้าเอารถสวยสภาพดีสภาพป้ายแดง ไมล์น้อยๆ เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเอาไปใช้อย่างจุใจกันเลยดีกว่านะ และสำหรับคันนี้เดี๋ยวการจะพาเข้ามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันเลยดีกว่าว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่า แต่ก่อนที่การจะให้มาดูนะคะ การต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะคะ ในช่วงนี้กันเลย ก็คือฟรีบริการส่งรถทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ การต้องบอกเลยว่าซื้อรถคันนี้ได้อย่างแน่นอนแล้วก็ทุกจังหวัดนะคะ หรือว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะ โทรเข้ามาคุยกับการได้เลยนะคะ เดี๋ยวการจะ คุยรายละเอียดแล้วส่งรถสวยๆให้ลูกค้า และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เราจะให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นลูกค้าที่บ้านกันเลย และการต้องบอกว่าลูกค้านะคะ นอนดูรีวิวสวยๆของร้านไลออนคาร์อยู่ที่บ้าน พอไฟแนนซ์อนุมัติเราก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลย โอ้โห พิเศษกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ อันนี้คือแบบสุดๆจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพามาดู รูปภายในภายนอกกันเลยดีกว่าเข้ามาเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะ การไม่ต้องบอกเลยว่ายี่ห้ออะไร นี่โลโก้ Mercedes-Benz โชว์ตรงนี้เลยค่ะ แล้วสวยมากนะคะ เขาจะเป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ นี่โลโก้โครเมียม Mercedes-Benz เลยนะคะ แล้วตัวกระจังหน้าก็สวยมากนะคะ มันจะเป็นสีเทาอ่อนสลับกับสีโครเมียมนะคะทำให้ดูหรูหรามากๆ ไฟนะคะนี่จะเป็นไบซีนอนนี่เขาเขียนไว้เลยนะคะโห แล้วก็จะมีที่ฉีดไฟหน้าเมื่อเกิดการสกปรกเราสามารถที่จะกดฉีดไฟหน้าได้นะคะ แล้วแม็กนะคะนี่จะเป็นแม็กของรุ่นเลย การต้องบอกเลยนะคะว่ายางจะเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองโอ้โห ยางก็ใหม่มากและเป็นบิ๊กของ Bridgestone ด้วย แล้วคันนี้นะคะจะเป็นขอบ สิบเก้า นะคะโหรถสวยมากนะนี่นะคะกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว นะคะนี่สวยมากแล้วเขาดีไซน์แบบคลาสสิกมากเลยนะคะ การให้ดูเลย นี่ไล่มาเลยนะคะโห สีแบบว่าการต้องบอกเลยว่าสีเนี่ยนะคะน่าจะเป็นสีเทานะคะ มันจะไม่ได้ออกบอลสว่างมากนะคะ ก็คือจะเป็นสีที่เป็นเหมือนสีบอลลงมานะคะ แล้วสีนี้การต้องบอกเลยว่านะคะ สี บอกความหรูหรานะคะ แล้วก็นะคะ ริ้วรอยเนี่ยโอ้โห การบอกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การให้ความสวยของสี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยคันนี้ เพราะว่าไม่มีริ้วรอยแห่งการเฉี่ยวชนเลย แล้วว่าแล้วเป็นสียอดนิยมมากๆนะคะ แล้วไฟท้ายสวยมาก นี่ลูกค้าเข้ามาดูเลยไฟท้ายสวยมากๆนะคะ นี่เลย และไล่ลงมาเขาก็จะเป็นบอกรุ่นเลยค่ะ จี แอล เอ สองร้อย นะคะ นี่แล้วพลาดไม่ได้ด้วยโลโก้ Mercedes นะคะ อ่า และตรงนี้นะคะก็ยังมีตัวนี้ scuff plate นะคะ scuff plate อ่าสีโครเมียมนะคะ เพื่อที่จะกันรอยได้ แล้วรุ่นนี้นะคะยังจะมีกล้องหลัง คันนี้การต้องบอกก่อนว่าเขาจะเป็น เอส ยู วี ห้า ประตูนะคะ พอเป็น ห้า ประตูเนี่ยข้างหลังเขาจะเปิดได้และเปิดง่ายมากนะคะ เรากดปุ่ม นี่แค่นี้เองนะอ่ะเดี๋ยวการเริ่มจากตัวน็อตกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คคันนี้อันนี้ฝากระโปรงหลังนะคะ เขาจะไม่มีการไขเลยนะ โหแบบว่าสวยมากนะ ตัวตะเข็บตัวอะไรเดิมๆทั้งหมดนะคะอันนี้การให้ลูกค้าดูเลย เผื่อลูกค้าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่มีเวลาเข้ามาดูจะได้ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะคันนี้สวยมากๆ การให้ดูเลยนะคะ นี่มีตะข่ายไว้ของด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือลูกค้าดูเลยมันใหม่มากนี่ เดี๋ยวการถ่ายให้ดูให้ครบเลยนะคะ คือใหม่จริงๆ แล้วข้างล่างนะคะ นี่ นะก็คือจะมีอุปกรณ์ส่วนรุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะ การต้องบอกเลยว่าตามรุ่นเนี่ย Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยมียางอะไหล่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะทำในส่วนของเป็นที่ปะยางชั่วคราวแทนนะคะ นี่เวลาเอาลงง่ายมากเราจับอันนี้เลย ผู้หญิงสามารถใช้งานได้ปกติเพราะรถไม่ได้สูงมากนะคะ พอปิดแค่นี้เองนะง่ายมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ การต้องบอกเลยว่าผู้หญิงผู้ชายใช้ได้แล้วโอ้โหเหมาะกับวัยรุ่นวัยทำงานมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่าว่าไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเนี่ยจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลแล้วสภาพใหม่มากๆนะคะอ่ะเริ่มต้นด้วยเด็กการสตาร์ทดีกว่ากุญแจนะคะของตัว Mercedes-Benz เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นกุญแจที่เสียบลงไปแล้วก็บิดนะคะ นี่เดี๋ยวการสตาร์ทให้ดูนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ การยังไม่ได้ยินเลยค่ะ เงียบมากนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะคะ แต่คือเงียบมากจริงๆนะคะอ่าแล้วเริ่มต้นด้วยอันนี้กันดีกว่าเบาะนะคะ นี่เบาะเขาจะมาด้วยทรงสปอร์ตเลยนะคะ ตัว จี แอล เอ สองร้อยนะคะ นี่เบาะสปอร์ตมากลูกค้าไล่ลงมาเลย นี่เขาจะเป็นเบาะผ้าผสมกับเบาะหนัง การต้องบอกก่อนว่าเบาะเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะเป็นตัว memory นะคะ memory สามจุดเลยนี่ได้ memory สามอันเลยนะคะ นี่ปรับเบาะจะปรับตรงนั้นนะคะ ตรงที่ประตูคืออันที่เป็นแท่งยาวเนี่ยจะเป็นเบาะนั่งนะคะ อันที่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ตรง memory seat ได้สามตำแหน่งนะคะหนึ่ง สอง สามเลยได้ทั้งคู่หน้ากันเลย โอ้โห memory seat นี่มาครบกันเลยนะ แล้วตัวประตูเนี่ยเขาจะดีไซน์ใช้โครเมียมแล้วก็ใช้หนัง ลูกค้าดูเลยสวยมาก เขาจะใช้ตัวแบบว่าอ่าหนังแล้วก็ตะเข็บสีขาวมาเล่นเพื่อให้คล้องไปกับตัวเบาะนะ นี่ไล่มาตรงคอนโซลกันเลยดีกว่านะคะ การต้องบอกเลยว่าใหม่มาก ลูกค้าดูเลยนะคะ มีแอร์แบ็กมีอะไรครบนะคะ แล้วตรงนี้ นะคะ สวยมาก การต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะ จุดเด่นของเขาอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ ความคลาสสิกตรงแอร์นะคะ เพราะว่าเขาจะดีไซน์มาคือให้มันดูคลาสสิก แล้วเวลาเราขยับนี่มันได้ทั่วทิศทางจริงๆนะคะ จะนั่งตรงไหนขยับไปตรงนั้นได้เลย อันนี้คือข้อดีนะคะ แล้วก็หน้าจอนี่การให้ดูหน้าจอเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าจอแต่หน้าจอนะคะ ตรงนี้นะคะ จะปรับการทำงานก็คือตรงนี้นี่ละตรงนี้นะคะก็คือใช้ในการปรับหน้าจอนะคะ นี่การให้ดูเลย สมมุติเราจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ เรากดตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะคะคือตัวในส่วนของเรดิโอหรือเราจะใส่แผ่น ซี ดี ไปก็ได้ จะสามารถโทรศัพท์ก็ได้ นี่มีเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ตัวเลขสามารถกดได้เลย ไฟฉุกเฉินแล้วแอร์จะอยู่ข้างล่าง ลูกค้าดูสิคะแอร์เขาทำคลาสสิกมาก เขาจะทำควบคู่ นี่อุณหภูมิควบคู่ในการล้อไปกับตัวช่องแอร์นะ สวยมากนี่ แล้วก็ถ้าเราจะเสียบนะคะ ในส่วนของอ่า power outlet ก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะไว้ชากาแฟไว้ของนะคะได้เลย นี่ไว้ชากาแฟตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ที่ไว้แขน นะคะ ไว้ของได้อีกเลย นี่โหสวยมากๆนะคะ ใหม่มากๆ ลูกค้าเห็นไหมคะริ้วรอยนี่คือแทบไม่มีจริงๆนะคะ สวยมากๆ คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนี่เลยค่ะ การให้ดูเลยนะคะ คันนี้จะเป็นไมล์ดิจิตอลแล้วนะคะ สวยมากๆเลย เขาจะขึ้นเลยเราใส่เบรกมือ ไฟเปิดอัตโนมัตินะคะ อุณหภูมิที่เท่าไหร่โหหน้าจอสวยมากนะคะ แล้วพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่โลโก้ที่พลาดไม่ได้เลยนี่เลยค่ะ Mercedes นะคะ ในส่วนนี้นะคะเราปรับเสียงลดเสียงที่ฝั่งหน้าจอคุยโทรศัพท์อะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วการต้องบอกเลยนะคะ ว่าเอ้ยลูกค้าบอกเฮ้ยคุณการเกียร์รถหายไปไหนรุ่นนี้ไม่ใช่นะคะ เกียร์ไม่ได้หายไปไหนแต่นี่ค่ะ รุ่นนี้เกียร์เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อันนี้คือเกียร์ของตัว จี แอล เอ สองร้อย นะคะ นี่การให้ดูเลยนะ เพราะว่าเวลาที่อ่านเดี๋ยวการจะ ลองใส่เกียร์ D นะคะ นี่อันนี้จะเป็นเกียร์ N เห็นไหมคะลูกค้า นี่ อันนี้จะเป็นเกียร์ N นะคะ แล้วถ้าการใส่เกียร์ D การตบลงไป อ่า นี่ไงคะ การใส่เกียร์ D แล้ว โดยที่การไม่ได้เข้าเกียร์จากที่อื่นเลย นี่ใส่เกียร์ R แล้วถ้าเราใส่เกียร์ P นี่เราก็ อ่าเห็นไหมคะลูกค้าเกียร์ใช้งานง่ายมากๆนะคะ จะอยู่ตรงทางด้านขวามือของเรานั่นเอง นี่ตรงเกียร์ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นที่กุญแจที่การบอกว่าเราใช้บิดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัตินี่ถ้าเราเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ เราก็ไปที่ออโต้แต่ถ้าเราเปิดปิดเองเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะโหสวยมากนะ แล้วตรงฝั่งคนขับนะคะมาพร้อมด้วย Memory Seat นี่สามตำแหน่งอีกเหมือนกันนะคะ การให้ลูกค้าดูเลยนะคะ แล้วล่างลงมานะคะเขาจะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะนี่การให้ดูเลย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงคือเราทำทุกอย่างปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็กระจกขึ้นลงนะ central lock คือครบเลยนะ เดี๋ยวการมาให้ดูตัวคู่มือกันดีกว่านี้โหมาเป็นเล่มแล้วการต้องบอกเลยว่าเล่มดูดีมากๆนะคะ เป็นโอ้โหกระเป๋าหนังนะคะ แล้วดูพรีเมียมมากๆนี่นะคะ จะเป็นคู่มือ จี แอล เอ นะคะ จี แอล เอ Class และสำหรับตัว เบนซ์นะคะ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะคะ เขาจะเป็นออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ จะไม่ได้มี book service อะไรแล้วนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยยี่ห้อหลาย ๆ ยี่ห้อเดี๋ยวนี้เขาจะใช้เป็นออนไลน์ทั่วประเทศแทนนะคะ และที่สำคัญนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าการลูกค้าที่ซื้อสดนะ การต้องย้ำก่อนว่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะคันนี้นะคะมีประกันป หนึ่งถึงเดือนกันยาปี หกห้า เลยนะคะ แล้วการต้องบอกเลยว่าประกันของตัว Mercedes-Benz ไม่ได้ถูกนะคะ ของตัวยุโรป อันนี้มีประกันป หนึ่งให้ถึงเดือนกันยาเดือนเก้ากันเลยนะคะ ลูกค้าซื้อสดสามารถใช้งานได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพาไปนั่งข้างหลังกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะนั่งสบายไหมนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลือกนะคะ หรือบางท่านเนี่ยยังไม่เคยไปดูตัวจริงนะว่าสภาพเป็นยังไงแล้ว แล้วการดีไซน์ของเขาเนี่ยจะสวยขนาดไหน นี่เดี๋ยวการจะนั่งให้ดูเลยดีกว่านะคะ การขึ้นรถของตัว เอส ยู วี ตัวนี้ง่ายมากนะคะ นี่การขึ้นมาแบบว่าไม่ต้องมีบันไดไม่ต้องอะไรเลย เพราะว่าเขาไม่ใช่แบบว่ารถที่แบบว่าสูงมากนะคะ แล้วอย่างหนึ่งเบาะตรงนี้ นี่เขาดีไซน์ได้แบบว่ารถสปอร์ตมากๆนะคะ ลูกค้าดูเลย เราสามารถที่จะจับตรงนี้ก็ได้นะคะ โหดีมากอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไฟนะคะด้านบนเขาจะเป็นไฟดวงเล็กๆที่ส่องสว่างมากๆแล้วดีไซน์ได้ดีมากๆนะคะ แบบสวยมากทำให้รถดูคลาสสิกไปอีก ข้างหลังนะคะ การต้องบอกก่อนว่าเขาจะดีไซน์ล้อไปกับเบาะข้างหน้าก็คือจะเป็นเบาะหนังที่ตัดด้วยเบาะผ้านั่นเองนี่ลูกค้าเห็นไหมคะว่า ตรงนี้เขาจะเป็นหนังใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ นะคะไล่ลงมาเขาจะเป็นเบาะผ้าการต้องบอกเลยว่าการดีไซน์แบบนี้นะคะมันทำให้ดูเท่และดูสปอร์ตมากแล้วเบาะข้างหลังก็ไม่ได้ทิ้งท้ายนะคะไม่ได้ทิ้งความเป็นสปอร์ตแล้วการต้องย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าเบาะข้างหลังใหม่มากๆนะคะเหมือนแทบไม่ได้มีใครนั่งเลยเบาะตึงเบาะใหม่มากนี่แล้วไว้ของก็ได้ไว้ชากาแฟอะไรได้หมดนะคะนี่ โหดูพรีเมียมสุดๆนะคะ นี่แล้วถ้าเราจะนั่งสองคนก็ได้นี่ลูกค้าดูเลยขายังเหลืออีกเยอะเลยนะคะการต้องบอกว่าลูกค้าหลายๆท่านที่จะดูตัว จี แอล เอ เนี่ยนะคะการต้องบอกว่ามันไม่ได้ดูเล็กหรือดูอึดอัดเลยนะคะแถวที่สองก็สามารถนั่งได้ปกตินะคะแล้วข้างหลังก็สามารถไว้ของได้เลยนะคะการบอกเลยว่าการดีไซน์แบบนี้นะคะมันเหมาะสำหรับ วัยรุ่นวัยทำงานดีกว่าที่ชอบรถที่ไม่ได้ใหญ่มากกระทัดรัดใช้ในเมืองนะคะคล่องแคล่วคล่องตัวไปไหนมาไหนได้สบายนะคะแล้วอย่างหนึ่งนะคะสมรรถนะนะคะการดีไซน์ไม่ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะโอ้โหเป็นยังไงเพราะว่าได้โลโก้ได้ยี่ห้อของ Mercedes-Benz เข้าไปมันดีไซน์ได้หรูหราพร้อมกับสปอร์ตไปในตัวนะคะอ่ะเดี๋ยวการจะพามาดูรูปภายในแล้วก็ไปดูห้องเครื่องกันนะคะว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหนเพราะการย้ำมาตลอดว่าใหม่เพียงแค่ สองหมื่น กิโลอ่ะและก่อนที่จะไปนะคะการต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ ได้ทะเบียนสวยด้วยนะคะเพราะว่าทะเบียนแปดเจ็ดเจ็ดนั่นเองนะคะการให้ลูกค้าไปเลยไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะคะให้ลูกค้าเอารถสวยแถมทะเบียนสวยของแถมของแต่งจัดเต็มไปใช้กันดีกว่านะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการพามาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะอ่ะสำหรับคันนี้เข้ามาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะการต้องบอกเลยว่าน็อตไม่มีขยับกันเลยนะสีเดิมๆนะคะน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีไขนะคะคันนี้สวยมากนะคะแล้วฝากระโปรงภายในเขาเป็นเอกลักษณ์มากลูกค้าดูเลยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นวงกลมสวยมากนะคะอันนี้เพื่อที่จะระบายความร้อนนะคะสวยมากๆเลยนี่การให้ไล่มาเลยนะคะตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งจุดหก นะคะ หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้ากันเลย โห การต้องบอกเลยว่าขับเนี่ยไม่มีอืดกันเลยนะคะ นี่แบบ ไล่เข้ามาเลยนะคะ จะได้ดูชัดๆตามตัวเครื่องกันเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีไขน็อตจริงๆนะคะ เดิมๆมากๆ นี่จะได้ถ่ายแบบว่า เข้าไปแบบว่าให้ลูกค้าเห็นเลย เพราะลูกค้าเนี่ยอย่างที่การบอกลูกค้าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากที่จะได้รุ่นนี้ไปใช้แล้วก็ดูเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้แบบว่าสภาพป้ายแดงของจริงนะคะ ไม่การรับประกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องแบบจัดเต็มมากๆคันนี้ เพราะอยากจะให้ลูกค้าเห็นเลยค่ะว่าคันนี้มันสวยจริงๆ สภาพป้ายแดงจริงแล้วไมล์เพียงแค่ สองหมื่น โลจริงๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านแบบเอ้ยคุณการไมล์ สองหมื่น โลมีชนมีอะไรไหม คันนี้การต้องบอกเลยว่าน็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ แล้วก็สีเดิมๆสวยมากๆนะคะ และคันนี้นะคะ อย่างที่การเกริ่นมาตั้งแต่แรกว่าเป็น Mercedes-Benz นะคะ จี แอล เอ สองร้อย หนึ่งจุดหก Urban นะคะ ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะคะ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น โลเท่านั้น ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไลน์ นะคะ หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้การดูแลลูกค้าเอง หรือลูกค้าบอกว่าคุณการอยากจะเข้ามาดูคันนี้และคันอื่นๆ ได้ไหมได้เลย เพราะว่าร้านนะคะ ตั้งอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เอง หรือจะมา Google Map ก็ได้นะคะ พิมพ์คำว่า ไลออน คาร์ รถมือสองนะคะ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ มาง่ายๆได้เลยนะคะ ทั้งจะมาเองหรือว่าจะดูใน จี พี เอส Google Map ก็ได้นะคะ และสำหรับตอนนี้ที่การเกริ่นมาตั้งแต่แรกว่าเรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับโปรโมชั่นนี้ให้ลูกค้าสุดพิเศษสุดน่ารักของเรานั่นเอง ทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน ซื้อรถร้านไลออนคาร์ได้เลย ก่อนที่เราจะส่งนะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดง แถมปลอดเชื้ออย่างแน่นอน วันนี้การรีวิวคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องไวนะคะ เพราะนานๆจะมีรถไมล์สองหมื่นโลเข้ามาที การต้องบอกเลยว่าเหมาะสมแล้วก็อยากให้ลูกค้าที่หารุ่นนี้นะคะ เข้ามาดูก่อน เพราะว่ามันสวยจริงๆ อ่ะวันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ